สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับ ทางเราได้เดินทางมางานที่บรบือนะครับผมก็คืองานมันแก้วนะครับ แล้วพามาพบกับพ่อพันธุ์โคนะครับผมของทางโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ ก็คือเจ้าร็อคกี้นะครับ YZ สิบทับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ที่มี โครงสร้างนะครับสูงใหญ่นะครับ หนาลึกมากเลยนะครับ ผมไปเห็นตัวจริงมาแล้วนี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบ ได้นะครับ ตัวนี้สูงมากจริงๆนะครับ จุดเด่นของวัวตัวนี้นะครับ ตามที่ผมดูก็น่าจะเป็นเรื่องลำตัวนะครับ ลำตัวเขาเป็นวัวที่มีลำตัวยาวครับ แล้วก็ สูงครับ กระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีผลงานพ่อนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามีมาโชว์ก็เอามาโชว์กันได้นะครับ ตามที่ผมเห็นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเอามาปรับกับแม่ที่มีโครงสร้างค่อนข้างเล็กนะครับ ผมไม่สูงเท่าไหร่ ความลึกนี่ก็ใช้ได้นะครับ ผมกล้ามเนื้อก็จับดีนะครับสำหรับตัวนี้ เม็ดสีก็น่าจะคุมได้ดีนะครับ ตัวนี้ ใครที่มีผลงานก็แนะนำกันมาได้นะครับ หรือว่ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผม ซึ่งเราไปเจอตัวจริงนี่โอ้โห ตะลึงกับความสูงของเขาจริงครับ สูงใหญ่นะครับ ถ้าวัดจากด้านหน้าเนี่ยตะหนอกนี่ยังไงก็ร้อยแปดสิบได้ครับ เนื้อหนังเขานี้แบบเยอะนะครับ เป็นอีกพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรพี่น้องชาววัวของเรานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ยังไงก็ฝากเก็บไว้พิจารณากันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี พ่อพันธุ์ที่จะ ใช้ผสมนะครับผมตัวนี้ก็ ก็น่าสนใจนะครับ ผลงานก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพราะว่า เฟรมกระดูกโครงสร้างนี้ใช้ได้มาก ผมแบบผมชอบความสูงอะถ้าถ้าถ้าสำหรับผมผมก็จะมาปรับแม่พันธุ์ที่ อ่าลำตัวสั้นนะครับผม ไม่สูงนะครับ ก็จะพ่อพันธุ์ตัวนี้มาปรับเพื่อขยายโครงสร้างให้ลำตัวยาวขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ ยังไงก็ แล้วแต่ดุลยพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ที่จะ สนใจหรือไม่สนใจนะครับ ผมก็มา มีโอกาสได้ไปเจอก็ถ่ายมาให้พี่น้องเกษตรกรชาววัวเราได้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ